สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องยิ้มนะ อ่าวันนี้ยิ้มจะพามาชม Toyota Corolla Cross นะคะ เป็นตัวไฮบริดเลยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Corolla Cross Hybrid นะคะ Safety Premium Safety นะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ไมล์รถก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ อยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ ราคาดีเลยค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะ ถ้าป้ายแดงนะคะ เป็นล้านเลยนะคะ นี่ราคาหายไปค่อนข้างเยอะละคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ให้นะคะ ขอคนที่มีรายได้ประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะคะ เบื้องต้นทำฟรีดาวน์ให้เนาะ ไม่มีเครดิตก็ดันให้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า Cross คันนี้มีอะไรบ้างนะคะ Cross ยิ้มมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีออกเทานะคะ สีเทานะคะ ไปค่ะอ่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light นะคะ มาพร้อมกับกล้องให้รอบคันเลย ก่อนปล่อยนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้ เราไม่ปล่อยรถตามสภาพนะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมนะคะ พี่ดูการใช้งานของแม็ก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามารอยเฉี่ยว แม้แต่รอยเฉี่ยวยังไม่มีเลยนะคะ ยางขนาดขอบ สิบแปด นะคะ ยางขนาดขอบ สิบแปด อันนี้เป็นยางของปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ยางปีใหม่ให้เรียบร้อยนะ ก่อนปล่อยเราเก็บชงทำความสะอาดให้นะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นข้างในดีกว่าค่ะพี่ ว่าออปชั่นข้างในของเขามีอะไรกันบ้างเนาะ อ่ะ จะประมาณนี้นะคะ ออปชั่น ข้างในนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีระบบ เอ่อ Toyota Safety Sense ให้นะ คันนี้เป็นตัวไฮบริด เอ่อ ใช้ร่วมกับน้ำมันนะคะ มีระบบ Safety Sense เตือนก่อนการชนนะคะ อ่า แล้วก็มีระบบเตือนออกนอกเลนต่างๆ มีถุงลมนิรภัย มีแอร์แบ็กให้ครบทุกจุดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลออกกับสี เอ่อ น้ำตาลดำนะคะ จะประมาณนี้ เบาะปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้นะคะ เดี๋ยวยิ้มจะสตาร์ทให้ดู นี่ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ เครื่องเงียบมาก เพราะว่ามันเป็นตัวไฟฟ้าเนาะ ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ แอร์เย็นดนตรีเพราะนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง อ่า นี่ อ่ะจะประมาณนี้คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ความที่มาที่ไปของรถเรามีให้ตรวจสอบอย่างชัดเจนนะคะคันนี้จะมีสลูปข้างบนนะคะพี่สลูปนะคะ open นี่เปิดสลูปอ่าสลูปไม่ได้เต็มบานนะคะอ่ะอันนี้เราปิดเนาะอ่านะคะนี่สวยเลยนะคะเกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะคะคันนี้จะเป็นเบรกเดี๋ยวยิ้มมาพาออกไปดูดีกว่าข้างนอกนะอ่ะเดี๋ยวเราปิดก่อนคันนี้นะคะจะเป็นเบรกเท้านะเป็นเบรกเท้าค่ะพี่ๆให้ยิ้มพาไปชมอ่าเบรกเท้าเนาะจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้วยนะคะอ่ะคันนี้เบาะปรับไฟฟ้าอ่าปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะโครงสร้างเสา A เสา B ต่างๆนะยังยังเดิมนะคะเดิมหมดนะคะสปอตเมนอาร์คโรงงานคือทุกอย่างยังอยู่ครบเดิมการันตีตัวรถตัวถังให้นะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยว่าได้รถดีแน่นอนนะคะกับคันนี้เลยนะคะชอบแบบไหนมาจัดได้นะคะเดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องจ้ะจะเป็นโซนห้องเครื่องนะคะอ่าเม็ดอ่ารอยน็อตขันนะคะขันน็อตไม่มีเลยนะพี่นะทุกอย่างยังเดิมนะคะกดตรงนี้ไปฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนนะยังนิ่มอ่ะพี่ดูรอยรอยเล็บนะคะไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงคันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะอ่าถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะเป็นตัวน้ำมันบวกกับตัวไฮบริดนะคะถ้าชอบมาจัดได้เลยนะคะเครดิตดียิ้มทำฟรีดาวให้ด้วยคันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์รถอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลถ้าชอบมาจัดคันนี้ได้ทักโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก นะคะยิ้มประจำการอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะถ้ามาโทรมาก่อนนะพี่นะสำหรับคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ